ค่ะ
พามาดู JOA Office
ใช่เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยพื้นแบบถล่มทลาย
นี้ เลยครับ
เข้ามาแล้วก็โยน
ห้อง173กลับบ้าน
อุ้ยแพ็กเกจดีอ่ะ เป็นหัวใจอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนกับนุกอีกแล้วนะคะ
พามาดู JOA Office นี้
ใช่ เห็นว่าโจอาเติบโตรวดเร็วใน1 เดือนฟูฟูดออเดอร์ตัวเองดูออเดอร์แล้ว นะคะออเดอร์22ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่สั่งซื้อ เราก็เลยเฮ้ยต้องมีออฟฟิศแล้วเพราะว่าเราสองคนแพ็คกันเองไม่ไหวแล้วจริงๆต้องมีน้องๆทีมงานมาช่วยนะคะ เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยนุกมีบ้านที่เคยซื้อไว้แล้วก็ไม่มีใครมาอยู่ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาดูสถานที่นะคะ ว่าเราจะเอาโจอามาเป็นออฟฟิศที่นี่หรือเปล่า
วันนี้นุกเป็นเซลล์ขายบ้านนะครับ
มันต้องว่าเจเพราะว่าเจยังไม่ได้ approve ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ CEO ใหญ่สุดยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะยังไงคือบ้านไม่มีใครมาอยู่ ซื้อไว้8 ปีที่แล้วปะนุผุพังบ้างอะไรบ้างนะคะ
ที่ต่อเติมมาเนี่ยอันนี้คือห้องนอนนกบ้านหมานอนหน้าบ้านให้เฝ้าบ้าน
อ๋อ เราอยากจะทุบอันนี้ทิ้งแล้วทำ guest house ได้ป่ะ
ได้ดีแล้วก็จะร้อนโดนแดดอ่ะ
ดูน่าจะสวย ร้อนอีกก็คือใช้งานไม่ได้จริง
แดด
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องทำเป็นสนามหญ้าป่ะ
ไม่หนูว่าลงปูน
หรือว่าไงเราจะทำเป็นปูนแล้วก็จอดรถไทยคาหนึ่งกับอวตารอ อวตารอ อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เขาถอดหลังคามาเพราะมันรั่ว
เขาถอดหรือว่ามันถล่มลงมา
เขาถอดเพราะว่าตอนนั้นตรงเนี้ยมันรั่วเห็นไหมมันมีรอยแตกเขาเลยขึ้นสังกะสีเป็นผ่านน้ำออกไปข้างนอกแทน
จริงๆอะเราว่าห้องนี้อาจจะเหมาะเป็นแบบห้อง packing ของเพราะว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งไงโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะทำงานอาจจะอยู่มุมนู้นตรงนี้ก็เป็นที่แพ็คของไปก็น้องพนักงานก็แพ็คแพ็คแพ็คตรงนี้เสร็จแล้วก็ยกออกมา
ถอยหลังรถเข้ามาจอดเลยฮะ
โอ้ถอยหลังรถเข้ามาแล้วก็โยนขึ้นไปเลยหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบมินิห้องครัว ซึ่งอาจจะเป็น snack bar อะไรอย่างงี้ให้พนักงานก็ได้เจนไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดทำความสะอาดทั้งหมดแล้วมันจะสวยงามปะหรือมันจะเละหรือยังไงก็ไม่แน่ใจว่ะต้องลองทำความสะอาดก่อน ขึ้นมาดูชั้น2นะคะ ถ้าห้องนี้ไม่มีห้องน้ำก็อาจจะเป็นห้องประชุม
เป็นห้องประชุม ใหญ่ดีด้วย
ห้องประชุมก็
แล้วเราก็ขึ้นจอโปรเจคเตอร์ตรง
ใครคิดอะไรยังไงยอดขายเป็น100 ล้านพันล้านหมื่นล้านอะไร ที่ตรงนี้ไป มาดูต่อชั้น3ชั้น 3เนี่ย
ชั้นปัญหา
ชั้นที่พังใช่
ชั้นนี้พังน้ำรั่ว
อุ้ย พื้นแบบถล่มทลายอ๋อมันบวม
น้ำมัน
ตายแล้วตายแล้วต้องซ่อมตรงนี้นะคะ ห้องนี้มี ห้องน้ำห้องอาบน้ำด้วย
ห้องน้ำเข้าเพดานรั่ว
อ๋อยังเปียกอยู่เลยอ่ะ
ฝนเพิ่งหยุด
เพิ่งสดๆเลยอ่ะเป็นห้องดูหนัง
ห้องดูหนัง
ดูการ์ตูนห้องนอนแหละแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะใครที่เกียจกลับบ้านจะมานอนตรงนี้ก็ได้
นี่เป็นคนใจกว้างให้ห้องพนักงานเลยห้องหนึ่ง
ก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนเรื่องรายละเอียดว่าเฮ้ยค่างบประมาณ renovate จะเป็นยังไงแต่ต้องมาไปถามเพื่อนก่อนว่าจะ renovate และอยู่ที่นี่จะคุ้มกว่าไหมคุ้มกว่าไปเช่าข้างนอกเนาะ
เต็กเจนทำอะไรอยู่ครับ
กำลังวาดแปลนบ้านนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าพื้นที่จะเอาไปทำอะไรบ้างนี่คือแปลนชั้นหนึ่งนี่เห็นไหมนี่โซนนี้เห็นไหมโซนนี้เป็นโซนแพ็คของโซนนี้เป็นโซนแบบว่าต้อนรับแบบเอาของไปวางพักของ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูออฟฟิศนะคะ เจนจะให้แม่กับป๊าป๊าไปดูเป็นเพื่อนเนาะเพราะป๊าป๊าเจนนะคะเขาเป็นวิศวกร เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปช่วยดูออฟฟิศใหม่ค่ะ ว่าต้องซ่อมอะไรบ้าง เนี่ยป๊าป๊าว่าไง
ถ้าเผื่อจะทำนะ ถ้าเผื่อไม่อยากไม่ทำก็ ประหยัดตังค์ก็ไม่ต้องไปทำซ่อมรอยไม่ให้น่าเกลียดนะซ่อมแบบชั่วคราว เพราะถ้าจะซ่อมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ให้มันมีปัญหาเลยมันก็ต้องตรงนี้ก็ต้องเสริมเข็มต้องอะไรว่ามัน เสียตังค์เยอะนะ แล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากจะไปเสียตังค์เยอะขนาดนั้นแค่ซ่อมให้มันดูไม่น่าเกลียด
แม่กับป๊าว่าไง
เคแล้วคือใกล้บ้านเนี่ย
อ๋อ นี่ไงก็วันหลังเรียกอีจิมมาช่วยแพ็คพนักงานหนึ่งอัตรา
ให้มันนอนที่นี่เลย
<laughs> นอนเฝ้าบ้าน
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาซื้อกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะทำในห้องชั้น 3ห้อง 31ตารางเมตร
ห้องกี่ตารางเมตรนะ แล้วต้องคิดคำนวณยังไงนะ
ก็ต้องคิดไอ้เหี้ยเนี่ยให้เป็นตารางเมตร <laughs> อย่าบอกเขานะว่ากูเรียนถาปัตย์อายมากแล้วทำไมเรามากันสองคนทำเหี้ยอะไร
และอันนี้มันเท่าไหร่นะ 60 คูณ 60 คือมันก็ยืนหัวเราะโง่ๆมองกระเบื้องแล้วเอาไปเทียบยังไงดีว่า
เดินไปดูชั้น2ชั้น3ตั้งนานแพงเกินไปสรุป
ไปดูงานแบรนด์มาตีเป็นเงินออกมาห้องหนึ่งเกือบแสน กลับบ้าน
<laughs> มาเอาไอ้ข้างหน้า ไอ้พวกนี้อยู่ข้างหน้า
ถูกลง 10 เท่า คือเจนต้องบอกว่าเจนเป็นคนที่ผิวเท้าบางมากเขาต้องลูบสัมผัสทุกกระเบื้องทุกแผ่นก่อนว่าแบบมันจะบาดเท้าเขาไหม
ใช่เนี่ยสุดท้ายเจนก็คิดอยู่ว่าจะเอาเทาอ่อน หรือว่าเทาเข้มดีหรือว่าเป็นสีเบจดีเนี่ยตอนนี้คือสุดท้ายมี2ตัวเลือกนี้ที่โอเคก็คือจะเป็นสีเบจหรือว่าสีโทนเทาอันนี้คือถูกแบบถูกช่างแม่งไปเลยคือดูดีนอนแล้วแบบมีความสุขทำงานแล้วมีความสุขสีคลีนๆอย่างเงี้ยเกินงบไปเยอะเลยอ่ะที่มันมีสวยกว่านี้อีกแต่ว่าถ้าสวยกว่านี้ก็คือยิ่งเกินงบไปกว่านี้อีกอันนี้คือยังพอรับได้อยู่ก็เลยยังเลือกอยู่ว่าอันนี้ดีเปล่าหรืออันนี้ดีกว่า
เฮ้ยแข็งแรงแข็งแรงหนูถือกล้องหนังกล้องหนัง
เอาไปเก็บไปไว้ที่เดิมที่พวกเราเอามาอันนี้สวยสุดแล้วแหละ จบอันนี้แหละ สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เป็นการอัปเดตเพราะเราหายกันไปนานมากนี่เกือบ1เดือนนะคะหลังจากที่เราได้ไปดูบ้านนุกที่เราจะมาทำออฟฟิศเนี่ยคือตอนแรกอะเจนกะว่าเจนจะทำคลิปวิดีโอนี้ให้มีการแบบว่าไปซ่อมบ้านมีช่างซ่อมยังไง
ดูคุม site ยังไงเพราะด้วยความที่เรามีพื้นฐานแบบ architect อะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีให้ความรู้ได้
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือว่าไฟไม่มี
ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย
ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยคือการไฟฟ้าไม่มาเปิดไฟให้ไม่ยอมมาเปิดน้ำให้คือวุ่นวายมากวิ่งกันชิบหายเพราะว่าการไฟฟ้าโควิดติดเขาปิดสำนักงานใหญ่อะไรทำให้การซ่อมไม่เกิดขึ้นนะคะว่าโอเคงั้นวันนี้ไม่เป็นไรเราเลยมาอัปเดตเรื่องราวของการเป็น
ยาว
CEO และการว่าเราทำอะไรบ้างซึ่งวันนี้นะคะเหมาะกับการถ่าย vlog มากเพราะวันนี้นะคะเจนจะอยู่ที่ตึกสิงห้าคอมเพล็กซ์มาถ่ายงานกับ Shopee นะคะเพราะเรามีร่วมแคมเปญต่างๆกับ Shopee ก็เดี๋ยวจบวันนี้ก็จะพาไป EVEANDBOY ด้วยเพราะตอนนี้
ของเราอยู่EVEANDBOY แล้ว
โจอามีเข้า EVEANDBOY เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูงานแล้วกันว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์ทำอะไรยังไงนะคะก็ตามไปดูกันเลยค่ะถ้าโจอามีออฟฟิศอย่างเงี้ยอยู่ตึกแบบนี้ดีปะ
โอ้ เปลี่ยนเป็นชื่อสตาร์กแล้ว
<laughs>
ชั้น23แต่ผมอยู่
นี่
แล้ว ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้า
อันนั้นเป็นอาหารเสริมโจอานะคะเป็นแบบว่า
มันช่วยอะไรมันช่วยอะไรได้บ้าง
อุ้ยหนูแกะเลยนี้
อุ้ยแพ็กเกจดีอ่ะเป็นหัวใจอ่ะเหมือนแบบเปิดหัวใจออกมา
ใช่แม่
แล้วทานแล้วพี่จะเป็นยังไงจะสวยขึ้นไหม
สวยอยู่แล้วก็คือสวยขึ้นได้อีก
ไหนๆก็พูดแล้วอันนี้พี่ก็ขอเลยแล้วกันนะ
ได้เลยอุ้ย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกระทะคิชเช่นดีมีขายใน
ค่ะ
Shopee ปลาเชียงดาด้านะคะถ้าจะให้ปลาเชียงอร่อยต้องทอดด้วยกระทะคิชเช่นดีค่ะแต่อันนี้ก็ปล้นก่อนละกันเนาะถ้าทานอะไรได้ผลเดี๋ยวจะซื้อ
เลย ได้ เย้ เดี๋ยววันไหนหนูขอไปออกรายการแม่ด้วย
ได้ได้
โอ้ยเมื่อกี้แม่ใจดีมากเลยอ่ะ คือแบบว่าเดี๋ยวเราต้องไปออกรายการแฉนะพูดกับแม่แล้วเราก็ต้องเก็บเงินไปออกรายการแฉให้ได้โอเคนะ
โอเค
สัญญาเราต้องเก็บเงินไปออกรายการแฉ
โอเคไปต่อรองเขา
เฮ้ยแม่น่ารักมากชอบมากคือจะบอกว่า Shopee ที่เราไปกันวันนี้เนี่ยจะเป็นการโปรโมชั่นนะคะเซลล์ 3.3 นี้นะคะโจอาเราจะมีลดราคา flash sale นั่นเองค่ะจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยใครสนใจก็ไปดูได้ที่ 3.3 ใน Shopee นะคะลดราคาจุกๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วปกติเราไม่ค่อยลดคือเราจะลดแบบว่าซื้อ2ซื้ออะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปถึงจะลดแต่อันเนี้ย1กล่องก็ลดเรียบร้อยนะคะฝากด้วยละกันนะดูนางเป็นห่วง
ลดแล้ว
น่าเอ็นดูเหลือเกิน CEO มาเยี่ยมชมแอบฟ้องปกตินางไม่เคยใส่เข็มขัด Hermès วันนี้ก็แดะมากเข็มขัด Hermès ก็แดะมาก
เดินไปตบเข้ามาเมื่อกี้
โอเคอ่ะเขารู้ไหมอยู่ไหนเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้เราลงมาที่นี่ประมาณเกือบอาทิตย์นึงแล้วแต่เราไม่เคยมาเพราะอะไรนะ
จำได้ตรงนู้น เพราะแถวบ้านเราไม่มี
<laughs> คืออยู่บ้านนอกมากเจอแล้วเหรออ้าวหนูเจอแล้ว นี่เจอยังเราเห็นแล้วนะนี่ไปหยิบเขามาเร็วเขาตัวเล็กๆเขาเล็กสุดในนี้เลยอะ <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วเราอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราอยากตั้งแบบเนี้ยให้มันเป็นหัวใจเหลือแค่2กล่องเองอะตัวเอง นี่แปลว่าคนซื้อของเราจริงๆเหรอวะหรือเราจะเหมาเอง
เก็บไว้ลูกค้าดิ เก็บไว้ลูกค้าสิ
เฮ้ยแต่เราก็อยากซื้อเราอยากอุดหนุนตัวเองอะ ซื้อไป1กล่องซื้อไป2กล่องแล้วกันเดี๋ยวเราเหมาไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราวิ่งมาเติมสต็อกให้ใหม่นะคะ EVEANDBOY นะคะบอกได้เลยว่าของเขาแน่นมากๆราคาดีมากๆไม่
ว่าจะ counter brand หรือว่าแบรนด์เกาหลีแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อะไรเงี้ยแบรนด์ไทย local brand celebrity brand ก็คือมีครบ
เป็น Final Destination ของ Beauty นะคะมาดูได้เลยที่ EVEANDBOY เอาป่ะอนาคตโจอามาวาง
ได้นะกล่องเราพอดีวางนะ
เกรงใจแม่ขอโทษนะคะแม่ ของตัวเอง ได้มาแล้วกับดินสอเขียนคิ้วน้องชา ให้เสียค่ะ วันนี้เสี่ยพาเดินเข้าแอร์เมด้าแต่เสี่ยไม่ยอมซื้อให้ <laughs> ตัวเองอยากได้รองเท้า ชอบมากแต่ว่าต้องฮึบต้องฮึบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแต่เมื่อกี้จะเป็นดูราคามาแล้วเผื่อใครสงสัยนะก็เมื่อกี้นะคะ Sandal Hermes ราคาอยู่ที่ 20,000 เลยนะ 1,000 21,500 นะคะแล้วตอนนี้เขาจะปรับพื้นใหม่ด้วยก็เผื่อใครสนใจก็มาดูได้นะคะนี่นุกจะพามาซื้อถุงมือกอล์ฟ
1,500
นางจะสอนเล่นแล้วนี่หรออย่างนี้หรอ
เจ้าขาวดำอ่ะมึงใช้ขาวอ่ะมันก็แดง
เอาดำ ไม่เอาเลอะดำเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะ Hi ฮัลโหล
ไม่
เขาหมดแรงแล้วอะ <laughs> นุกเขาไม่เล่นด้วยแล้ว
บายบาย
ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม vlog นี้จนจบนะคะและก็ส่วนอัปเดต Office Tour เนี่ยเดี๋ยวจะมีแน่ๆอันนี้ถือว่าเป็น EP 0 บวก การทำงานของ CEO ทั้งสองท่านแล้วกันนะคะงั้นวันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย